เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหนองอารีพิทยา และ คุณครูทุกท่าน ดิฉัน นางทัศนีสายแก้ว เกิดเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2504 ซึ่งตอนนี้ก็อายุ 60 ปี คุณพ่อ จ่าสิบเอกเทิดศักดิ์ไกรยา คุณแม่นางบุญช่วยไกรยานะคะดิฉันเป็นลูกคนที่สองในจำนวนทั้งหมด 4 คน ซึ่งทั้ง 4 คนนั้นก็รับราชการทั้งหมดนะคะ ดิฉันสมรสกับนายประกอบสายแก้ว ซึ่งเป็นข้าราชการบำนาญนะคะ มีบุตรด้วยกัน 3 คนค่ะ สำหรับประวัติการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 7 นะคะ เรียนที่โรงเรียนบ้านห้วยทับทันอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษค่ะ สำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 เรียนที่โรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์ ค่ายนารายศึกษา อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 5 โรงเรียนวินิตศึกษา อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีนะคะ จบประกาศนียบัตรวิชาชีพครูนะคะ หรือปกศ.สูง เอกภาษาไทยนะคะ วิทยาลัยครูเทพสตรีอำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีค่ะ วุฒิปริญญาตรีนะคะ ศึกษาศาสตร์บัณฑิตนะคะ วิชาเอกภาษาไทย ระดับมัธยมค่ะ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สำหรับการทำงานนะคะ ดิฉันได้บรรจุครั้งแรก เป็นข้าราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2524 ที่โรงเรียนบ้านสร้างใหญ่ ตำบลดินแดง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ ในตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 เงินเดือน 1,905 บาทค่ะ ในวันที่ 1 เมษายน 2533 ได้ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านหนองอารี ในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 4 รวมอายุราชการ 40 ปี 3 เดือน 8 วันค่ะ สิ่งที่อยากจะฝากกับคุณครูรุ่นหลังๆนะคะ อยากจะฝากว่าเรานั้นโชคดีแล้ว ที่ได้เกิดมา แล้วได้มาประกอบอาชีพครู เพราะครูนั้นเป็นผู้ที่สร้างคนสร้างชาติ ให้ทุกคนนั้นได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเกสรพลเหลานะคะ เกิดเมื่อวันอังคารที่ 13 มิถุนายน พศ 2504 นะคะ เป็นบุตรของคุณพ่อพัฒนา คุณแม่จันทองเกตกร อดีตเป็นครูที่โรงเรียนหนองอารีวิทยา ทุกท่านก็ทราบดีนะคะ สมรสกับท่านร้อยตำรวจเอกปฏิวัติพลเหลานะคะ มีบุตรธิดาด้วยกัน 3 คนนะคะ คือน้องก้อย น้องก๊อฟ แล้วก็น้องกายนะคะ สำหรับลืมไปนะคะ พี่น้องร่วม บิดาบรรดาด้วยกันมี 3 คนนะคะ คือคุณครูสุนทร คุณครูสุภาพร และตัวดิฉันเองนะคะ คุณครูเกสร หรือคุณครูแมวนะคะ ประวัติการศึกษานะคะ ก็คือจบชั้นป.4 ที่นี่นะคะ ที่โรงเรียนหนองอารีวิทยา เพราะคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ไปจบชั้น ประถมศึกษาปีที่ 7 แต่ก่อนเป็นป.7 นะคะ สมัยเรานี่จะเป็นป.6 นะคะ ที่โรงเรียนวัดพระโตนะคะ แล้วก็ ไปขึ้นมศ.1 ถึงมศ.5 ที่โรงเรียนสตรีสิริเกศ จากนั้นนะคะ ไปเรียนที่พาณิชยการอุบลราชธานี เป็นการบัญชีนะคะ เพราะตอนนั้นนะรู้สึกอยากเป็นสาวออฟฟิศ <laughs> ก็เลยไปการบัญชีนะคะ ไปเรียนการบัญชีธุรกิจนะคะ จากนั้นก็ได้กลับมาอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ มาทำ ธุรกิจส่วนตัวนิดนึง คือทำมาหากินก็ได้สมรสกับท่าน ร้อยตำรวจเอกปฏิวัติพลเหลานะคะ ในปีพุทธศักราช 2527 ต่อจากนั้นมาก็ศึกษาด้วยตนเองนะคะ ก็คือเขาจะ อยากชีวิตอยากเป็นครูนะคะ ตอนนั้น ได้วุฒิแค่ปวส. เขาจะไม่รับสมัคร เขาจะรับสมัครวุฒิปริญญาตรี ก็เลยเรียนเสาร์อาทิตย์ เรียนเสาร์อาทิตย์ที่วิทยาลัยครูสุรินทร์นะคะ ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะ ก็คือจบป.ตรีปีพ.ศ. 2536 นะคะ แล้วก็เริ่มสอบบรรจุได้เลยนะคะ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านโนนแก อำเภอศรีรัตนะ ใจจริงก็อยากมาที่บ้านนะคะ แต่พอดี ตามเขาไม่ทันค่ะ เลือกก่อนนะคะ ก็คือโนนแกอยู่ที่นั่น1ปีนะคะ ก็เลยที่บ้านโรงเรียนมัธยาบอกว่ามีอัตราว่าง รีบมาเลยนะคะ เพราะเราอยากมาอยู่พื้นที่ของเรานะคะ ก็มาอยู่ที่โรงเรียนบ้านตาเจ้าได้ 6 ปีนะคะ ถึงจากปี 37 นะคะ ถึงปี 43 จากนั้นก็ย้ายเข้ามาที่โรงเรียนหนองอารีพิทยานะคะ ย้ายมาจนถึงปัจจุบันก็อยู่ที่โรงเรียนหนองอารีพิทยาเป็นเวลาตั้ง 21 ปีนะคะ คืออายุราชการตอนนี้ก็ 28 ปีนะ ตอนเกษียณ 28 ปีพอดีเลยนะคะ 28 ปี ทีนี้สำหรับเพื่อนร่วมงานนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ สาวโรงเรียนนี้อบอุ่นมากนะคะ ทั้งเป็นพี่รุ่นพี่ที่เกษียณไปแล้ว ต่อไปก็ตัวดิฉันเองก็เป็นแม่เลยนะคะ ตอนนี้ <laughs> ก็เลยอบอุ่น นี่คือประทับใจ สิ่งที่ประทับใจได้รับความอบอุ่นจากผู้บริหารและเพื่อนร่วมงาน แล้วก็เด็กๆน่ารักทุกคนนะคะ ก็คือ ยินดีเอาใจใส่ ขอฝากนิดหน่อยให้ลูกๆ ตอนนี้น่าจะเป็นลูกๆทุกคนในโรงเรียนหรือว่า ทุกคนนะคะ คือบุคลากรที่โรงเรียนเรานะคะ ก็คือ ต้องมีความ รักในอาชีพที่เราอยู่นะคะ มุ่งมั่นพัฒนาตัวเอง ตอนนี้มันพัฒนาตัวเองเรื่อยๆไปนะคะ ก็คือเราได้ออกจากโรง ในนี้แล้วนะคะ แล้วก็ติดตามข่าวของลูกๆทุกคนนะคะ ก็ยินดีแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้ทุกคนสู้ๆต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ